เป็นไงพี่น้องเดี๋ยว โอ้โหดจริงๆครับผม โหดสมคำล่ำลือจริงรถเสียปอเนี่ย เดี๋ยว ยังเดี๋ยว จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้รถไถ เดี๋ยวล้อจมแล้ว สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel เป็นไงครับพี่น้อง วันนี้มาถึงก็ได้เรื่องเลยนะครับผม เนี่ยครับพอดี เขาเอารถ ขี้ไก่มาลงให้เสียปอนครับ น่าจะติด ออกไม่ได้หรอมั้งเนี่ยนี่ครับ น่าจะได้ดัน นี่นะครับ จม นิดนึงแต่ว่ามันเป็นดินทรายมันขึ้นไม่ได้ โอ้โหมาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยผมน่ะ นี่ครับ M9540 เสียปอนนะครับผม วันนี้ได้ มีโอกาสมา เที่ยวอุบลราชธานีนะครับผม มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยผมน่ะ ดูดิ โอ้ มาดูครับพี่น้องมาดูเสียปอนจะ ดันตูดรถขี้ไก่ว่างั้น เดี๋ยวมาถึงได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ เป็นไงพี่น้องเดี๋ยว โอ้โหดจริงๆครับผม โหดสมคำล่ำลือจริงรถเสียปอเนี่ย เดี๋ยว มันเหยียบพร้อมกัน มันเหยียบพร้อมกัน ถอยก่อนน่ะ โอ้สุดจริง โอ้ จมเลยครับพี่น้อง โอ้มันทำไมมันไม่แรงเลยครับรถคันนี้ มันไม่ไปเลยอ่ะ204 โอ้มาเที่ยววันนี้มาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับมาถึงปุ๊บได้คอนเทนต์เลยพี่น้อง ครับ
จอมาคุณต้องเรียกกันเหรอ
แล้วมันสิไปแล้วหันโยกมาพร้อมกันครับ
แม่น
โอ้ แรงจริงๆ M9540 เสียปอนครับพี่น้อง ดู โอ้ตัวแรงอันนี้ได้เห็นกับตาแล้วพี่น้อง นี่ยังไม่ได้ถึงหน้างานเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็น งานนี่ งานฉุกเฉินงานฉุกเฉิน เสียปอน สายโหด โหดจริงๆดันอย่างเดียวพี่น้อง เอาใหม่ เขาจะเอาใหม่แล้วยังไง ดูดิมันไม่ไปเลยรถคันนี้ <laughs> ไม่ไปเลยอ่ะ เอา จัดใหม่เสีย ดันเลยดันหน้าไปเลยเดี๋ยวดิเดี๋ยว เข้าเกียร์ไม่ได้เลยนะ เอา ไป โอ้โห เผาเดียวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ้าว สรุปว่าจะเอาขี้ไก่ลงก่อนว่างั้นครับ รถเท่าเดียวป่ะ รถเท่าเดียวป่ะ ฮะมันก็บ่หมุน โอ้เผาเดียว รถเผาเดียว นี่ครับตัวแดงเสียปอน เป็นไงพี่น้องมาถึงเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย กลัวไม่ได้คอนเทนต์ว่างั้น มาแล้วนะครับผม M8808 ต่อต้อมรถไถนะครับผม นี่ครับตัวตึงแถวอุบลราชธานีนะครับผม สองคนเขาเลยนะครับ เสียปอนู่นคันนู้นอยู่ตูด นี่ครับโอ้โห มาถึงก็ได้ช็อตเลยครับผม เป็นยังไงล่ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมกัน ว่า จะขึ้นหรือเปล่าครับมันเป็นดินทราย เขาเอา เสียปอนเอาดินมาถมใหม่นะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแรง จะเอารถเสียปอนดันตูดนะครับรถ เสียต้อม ดึง โอ้เสียงอย่างหวานเลยคันนี้ อันนี้เสียงหวานมาก โอ้โห ไกลเหลือเกินผมจะถ่ายยังไงแล้วเนี่ย <laughs> เอา วันนี้มาเจอตัวตึงแถวอุบลราชธานีครับผมวันนี้ ต้อนรับผมด้วยการดึงรถ โชว์ว่างั้น จัดไปหนึ่งผลงานเพลง มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้องว่าจะขึ้นหรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ แต่ว่ารถ10 ล้อไม่แรงเลยอ่ะ มาครับพี่น้องโอ้โหยาวมากยาวเฟ้ยเลย <laughs> ยังเดี๋ยว จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้รถไถ <laughs> เดี๋ยวล้อจมแล้ว โอ้ มันแต่เช้าเลยครับผม โอ้โห รถ10 ล้อไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว <laughs> ดึงมาพร้อมกันทักเทื่อเว้ย <laughs> โอ้ เขาดึงไม่พร้อมกันอ่ะคนหนึ่งดึงคนหนึ่งดันแล้วอีกคนอีกรถก็ไม่ อันนี้คาร์ดนะ <laughs> ขึ้นแล้วครับผม ดูดิ มุนเอเล่ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ เละเลย มันรถเพลาเดียวด้วยดิพี่น้องมันก็เลยนี่ มันไม่มีกำลัง เครื่องทำงานวืดวืดแต่ ล้อมันไม่ขยับ เหม็นคัดเลยโอ้ ตัวแรงของเรานี่ครับ ตัวตึงกุดเข้าปุ้นว่างั้นเขาบอก อันนั้นก็ตัวตึงเหล่าเสียโก้ครับวันนี้ สองคู่หูมาเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้นครับวันนี้รอติดตามชมนะครับพี่น้อง ว่าวันนี้เขาจะจัดผลงานอะไรเด็ดๆให้พวกผมดูบ้าง นี่ครับโอ้ นี่ครับตัวนี้ M8808 คันนี้โมปั๊มมานะพี่น้อง น่าจะคลายปั๊มออกนะครับผม คิดว่านะเพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันแรงดีกว่าคันอยู่บ้านนะ คันอยู่บ้านไม่แรงเท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มันแล้วพี่น้อง <laughs> ติดตามผลงานกันต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ